เรื่องที่อาคลาวเป็นหมดสติที่โรงแรม มันเป็นฝีมือของแก แกเอาเอกสารของแกฝากประจินมาให้แม่ทำไม
ผมแค่อยากให้คุณแม่รู้ ว่าผมนัดรายทองทำไม
อย่า
ผมนัดรายทองเพื่อไปคุยเรื่องการหย่าครับ
แกคิดว่าแม่จะเชื่อเพราะเอกสารแค่นี้เหรอ
แล้วคุณแม่คิดว่ามันไม่แปลกเหรอครับ ถ้าผมนัดลายทองไปมีอะไรกัน แต่ผมเอาเอกสารพวกนี้ไปด้วย มีอีกเรื่องนึงครับ คุณแม่แต่งตั้งให้การเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของเลิศวรานะครับ
เฮ้ยเจออะไรเนี่ยฮะ หรือว่าไปโดนนางลายทองมันเป่าหูอะไรมาอีก
ลายทองก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็ไม่ได้เป็นฝีมือของลายทอง แต่เป็นการตา เขาเป็นคนสั่งให้ลายทองวางยาผม ถ้าน้องอยากเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของคุณแม่ ถึงขนาดทำแบบนี้ได้ ผมว่าคุณแม่ ตั้งให้การตา เป็นผู้สืบทอดธุรกิจของเลิศวรานะครับ
จริงไหม ที่แกกับนางลายทองร่วมมือกันวางยาอัคราว ฉันถามว่าจริงหรือไม่จริง
แล้วการผิดตรงไหนคะที่การอยากได้ในสิ่งที่การควรจะได้ คุณแม่เป็นคนสอนการเองไม่ใช่หรอว่าถ้าการอยากได้อะไรให้พยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา
แกไม่ได้ผิด ที่แกอยากจะได้เลิศวรา แต่แกผิดที่แกไม่ใช้ความสามารถ พวกแกสามคนไม่ได้มีใครเก่งไปกว่าใคร แต่ทำไมฉันถึงเลือกอาคราว เพราะฉันมั่นใจไงว่าอาคราวจะทำทุกอย่าง เพื่อให้เลิศวราอยู่รอด ในขณะที่พวกแกทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
คุณแม่ ไม่จริงเลยนะครับคุณแม่
อังกูล แกมีลูกสาว ฉันถามแกหน่อย แกจะยกลูกสาวให้กับคนที่จะดูแลลูกสาวแกได้ หรือแกจะยกลูกสาวให้กับคนที่มันคิดแค่จะเอาลูกสาวแกเท่านั้น ฉันรู้ พวกแกทุกคนอยากจะได้เลิศวรา อยากจะครอบครองอาณาจักรนี้ แต่พวกแกคู่ควรที่จะได้มันหรือยัง ฉันจะให้โอกาสพวกแกได้พิสูจน์ตัวเอง ทั้งห้าง ทั้งโรงงานรถยนต์ ต่างก็มีหนี้สินจากการกู้ยืมเงินกองทุนเลิศวรา ฉันให้เวลาหนึ่งปี ใช้หนี้ บริษัทที่พวกแกดูแลอยู่ให้มากที่สุด
แต่มันไม่ยุติธรรมนะคะคุณแม่ก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนไม่เดินห้างกันแล้วอะแล้วการจะเอากำไรที่ไหนมาให้คุณแม่ล่ะ
ก็ถ้ามันง่าย ฉันจะใช้มันเป็นบททดสอบเหรอ ระหว่างนี้ก็ ให้อาคราวเป็นผู้ดูแลเลิศวราแทนฉัน จำเอาไว้ เงิน มันจะไปอยู่กับคนที่คู่ควรจะได้มันเท่านั้น
คุณเคยมีเพื่อน หรือมีพี่น้อง
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น